สวัสดีครับผม Specheaw นะครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาจัด tier list ไอเทมสายเวทนั่นเองครับ มามาดูกันครับว่าไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะไปอยู่ระดับไหนกันบ้าง ใหม่ ปรับราคาใหม่ยกแผงถูกกว่าเดิม ที่เว็บ Golden Termgame มีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่มองหาร้านขาย ไอ ดี เกม Rov ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวแน่น ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับผม Specheaw นะครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาจัด tier list ไอเทมสายเวทนั่นเองครับ ก็จะมีไอเทมเวท สิบหก ชิ้นตามด้านล่างนี้เลยครับ ซึ่งระดับ tier ของผมนะครับก็จะแบ่งออกมาเป็น ห้า ระดับ ระดับแรกก็คือคุ้มจัดประหลัดบอก ก็จะเป็นระดับที่แบบคือออกมาในเกมไหนก็คุ้มครับ เป็นไอเทมที่แบบคุ้มค่ามากๆ และระดับที่สองครับก็คือดียูดีในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงดีมากครับ แต่ก็ก็ดีก็ดีระดับที่สองเออและ tier ระดับที่สามครับก็คือก็ดีก็ดีเนี่ยก็คือแบบก็ดีเออก็ก็ดีก็ก็ออกได้อยู่เออประมาณนั้นครับและ tier ระดับที่สี่ครับก็คือแก้ทางนั่นเองก็จะเป็นไอเทมที่เอาไว้แบบแก้ทางอะไรอย่างนี้นะครับและ tier สุดท้ายครับก็คือออกเพื่อคือมันเป็นไอเทมที่แบบออกเพื่อเออมามาดูกันครับว่าไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะไปอยู่ระดับไหนกันบ้างมาครับมาที่ชิ้นแรกกันเลยก็คือสมุดเวทนั่นเองสมุดเวทเนี่ยก็ถามว่า stat ดีไหม stat ดีมากครับได้พลังเวทได้เลือดแต่ว่าอย่าลืมว่าชิ้นนี้คือมันโคตรแพงครับราคามันแพงที่สุดในไอเทมเวทละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ให้มันอยู่ที่ก็ดีละกันเพราะมันแพงเออมันแพงมากจริงๆและชิ้นต่อมาครับก็คือ lollipop เอ้ยไม่ใช่ชิ้นต่อมาก็คือดูดเลือดเวทนั่นเองครับเรียเบสซิ่งมันก็จะเป็นไอเทมที่แบบเออเอาไว้ยื้อชีวิตนะครับคือไม่เน้นออกมาเพื่อแรงแต่เน้นออกมาเพื่อแบบเอาไว้ยื้อใน fight ให้ยืนได้นานๆอะไรอย่างนี้ก็ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ก็ดีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ก็ถือว่าอยู่ในก็ดีแล้วกันและชิ้นต่อมาครับก็คือตัดเลือดนั่นเองสมุดตัดเลือดโอ้โหอันนี้คือก็ตรงตัวอยู่แล้วครับอืมเอาไว้ตัดเลือดนะเอาไว้ตัดเลือดพวกตัวเด้งเลือดอย่างเช่นพวกทาร่าเอ่อฟอร์เรนหยานอะไรอย่างนี้ครับยังไงก็ต้องออกนะชิ้นนี้ถ้าเจอไอ้พวกตัวดูดเลือดแรงๆหรือเด้งเลือดแรงๆผมก็ให้อยู่ที่ระดับแก้ทางนะครับคือมันออกไว้เพื่อแก้ทางอย่างเดียวเลยมันไม่ได้ออกมาเพื่อแรงแล้วก็อีกอย่างนึงครับมันออกมาเพื่อกันโดนด่านั่นเอง <laughs> และชิ้นต่อมาก็คือ Staff of Null นั่นเองก็คือเป็นไอเทมเจาะเกราะเวทครับซึ่งในเกมไหนเนี่ยที่ฝั่งตรงข้ามออกเป็นทอยออกเป็นไกอาอะไรอย่างนี้นะครับชิ้นนี้เจาะเกราะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับมันเจาะแท้งได้เจาะตัวที่ออกกันเวทได้ผมให้เลยคุ้มจัดประหลัดบอกชิ้นนี้และชิ้นต่อมาครับก็คือสร้อยรีมานาโอ้โห สร้อยรี mana ไอเทมที่แทบจะไม่พบเห็น mage ตัวไหนออกเลยสักตัว จริงครับ คือผมไม่เคยเห็น mage ตัวไหนออกเลย ตัวเดียวที่ผมเห็นนะว่ามันออกก็คือเฮเลนครับ <laughs> ซึ่งเฮเลนเนี่ยก็ไม่ใช่ mage ด้วยนะเฮเลนเป็น support คือมันเป็นไอเทมที่เอาไว้ฟื้นฟู mana ครับ แล้วเวลาเราจะ fight เนี่ยยังไงเราก็ต้องเตรียม mana เข้า fight อยู่แล้ว เออ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้ครับ ผมก็ให้เลยอยู่ในระดับออกเพื่อ <laughs> คือถามว่าชิ้นนี้มันดีไหมมันดีมากครับ คือมันฟื้นฟู mana มันทำให้เราไม่ต้องกลับบ้าน แต่ว่าก็ต้องเข้าใจครับว่าในเกมเนี่ยมันก็จะมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า recovery ครับ คือกดแล้วมันจะเพิ่มเลือดเพิ่ม mana แล้วก็ยังไม่พอแค่นั้นครับ มันก็ยังมีเลือดหลังป้อม หลังป้อมของทีมเรา และก็หลังป้อมของทีมเขาอีก เออ เวลาเราจะขึ้นบ้านเนี่ย เราก็เดินไปเก็บเลือดก่อน เออ มันก็ฟื้นฟู mana ได้ ซึ่งยังไงก่อนที่เราจะ fight เนี่ย เราเราก็ต้องเตรียม mana อยู่แล้วครับ เราคงไม่แบบเหลือ mana ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแบบเฮ้ย fight ใหญ่แล้วไปเล่นเลยอะไรอย่างนี้ และไอเทมต่อมาครับก็คือ Sway Thunder หรือว่าดาบตีเร็วเวทนั่นเองครับ ซึ่งในดาบนี้เนี่ยอืมตัวละครที่ออกเนี่ยก็มีไม่ค่อยกี่ตัวนะ ก็จะมีแบบลิเลน่าที่เอาไว้เกา dark ซึ่งถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นครับ เอาไว้เกา dark อย่างเดียว <laughs> อีกตัวหนึ่งก็เป็นดีแลกซึ่งดีแลกก็คุ้มค่าแน่นอนสำหรับดีแลกชิ้นเนี่ยมันคุ้มค่า แต่ว่ากับตัวละครอื่นคือไม่ค่อยนิยมใช้ครับมันเป็นไอเทมที่ใช้แค่บางตัวนะ เออ ผมก็เลยให้อยู่ที่ก็ดีแล้วกัน และชิ้นต่อมาครับ Soaring Aura ถือว่าเป็นไอเทมค่อนข้างโลกลืมนิดนึงนะครับ ไม่โลกลืมขนาดนั้น แต่ก็ โลกลืมนิดนึง คือมันเป็นไอเทมไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ครับ คือไอเทมเนี้ยมันเอาไว้ออกกับตัวละครที่ใช้ skill ได้เรื่อยๆครับ อย่างเช่นแบบกาลีจินน่าอ่าตัวละครที่ skill hit มันรัวๆ เออ เพราะว่าผลของการเจาะเกราะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับฮิตซึ่งมันก็ออกได้ไม่กี่ตัวครับ ผมก็ให้ไปที่ก็ดีแล้วกัน อืม ชิ้นนี้ไม่มีไม่มีความเห็นเท่าไหร่ <laughs> เพราะส่วนตัวเวลาผมเล่นตัว mage เนี่ยผมก็ไม่ออกนะชิ้นนี้ และชิ้นต่อมาครับก็คืออาโกนี่นั่นเองอาโกนี่นี่โอ้โหผมบอกเลยว่าเป็นไอเทมยอดฮิตอยู่นะ เออเพราะ passive มันเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับ ก็คือเวลาเราใช้ skill โดนศัตรูใช่ไหมมันก็จะมีเอฟเฟกต์เผาไหม้ก็คือมันจะโดนเผาเรื่อยๆเรื่อยๆ ถึงมันจะดูไม่แรงครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างน่ารำคาญ คือมันเผาเรื่อยๆ แล้วยิ่งถ้าเล่นมาเกงก้านะครับ เออแบบปา skill ไปติดพิษ แล้วก็ติดเผาของอาโกนี่อีก โอ้โห โดนรัวๆ แล้วมันก็เป็นไอเทมที่เอาไว้แก้พวกตัวละครล้วงด้วยนะ เพราะว่าไอชิ้นนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเลือด หกร้อย หน่วย ก็ทำให้ตัวของ mage เนี่ยมันถึกขึ้นครับ เพราะฉะนั้นผมให้เลยดียู ชิ้นนี้ดีดีจริงๆ หลายชิ้นต่อมาครับ Apocalypse Apocalypse นี้โอ้โห mage แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ออกครับ เออ มันก็เป็นไอเทมที่ออกสำหรับแบบลิเลียตัวละครที่ใช้ skill แล้วตีอ่ะ เออ ผมว่า อืม ผมให้ก็ดีแล้วกัน เออ และชิ้นต่อมาครับ Orb of Magi ชิ้นนี้ก็อืมถือเป็นไอเทมเกือบโลกลืมอีกชิ้นหนึ่ง ถามว่า passive มันดีไหม ผมชอบ passive ที่ว่า level up แล้วมันเด้งเลือดนะ เด้งเลือดเด้ง mana อันนี้ผมชอบมาก แต่ว่ามันมีผลแค่ช่วงต้นเกมนะครับ ยังไง late game เราก็ต้องขาย ซึ่งมันเป็นไอเทมที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ เพราะมันใช้แล้วมันต้องขายอ่ะ มันเปลืองเงินอ่ะ ผมก็เลยให้มันอยู่ที่ออกเพื่อเออ <laughs> และชิ้นต่อมาครับก็คือ Arctic Orb นั่นเองหรือว่าแช่แข็งเนี่ย ชิ้นนี้ผมบอกเลยว่าโคตรมีประโยชน์ครับ ในวง fight เวลาเราเข้าไป fight เนี่ย แล้วมีตัวล้วงมาล้วงเรานะครับ ชิ้นนี้มันทำให้เรามีโอกาสรอดชีวิตสูง ถ้าเราเล่นตัวคุกวงในอย่างเช่นลอริออนอะไรเงี้ย ผมว่าชิ้นนี้คือคุ้มค่ามาก คือชิ้นเนี้ยไม่ใช่ออกได้แค่ mage นะ carry ก็ออกได้นะ เวลาแบบสับเกิดเสร็จเปลี่ยนมาเป็นแช่ปุ๊บอะไรเงี้ย เออ ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างดีเลย อีลินตอนนี้ก็ออกนะครับ เอาไว้แบบกด ulti แล้วก็กดแช่ เออ ดีจัดชิ้นนี้ ผมให้เลย คุ้มจัดประหลัดบอก โอ้โห มาและชิ้นต่อมาครับก็คือ Boomstick นั่นเอง Boomstick เนี่ยเอาไว้ออกเฉพาะตัวละครที่เป็นสาย poke นะครับ สาย poke ก็คือใช้ skill ตอดเรื่อยๆนะครับ ก็คืออย่างเช่นมวย ยุยลิเลีย กิซี่ เออ พวกนี้ก็จะออกหมดเลยนะครับ ถ้าไปมองที่ตัวละคร meta หลักๆ ตอนนี้ก็แทบจะออกทุกตัวเลยนะ ตัว meta ตอนนี้ก็น่าจะมีอิกกี้ ยุย ลิเลีย กิซี่ เออ นี่คือออกหมดเลยนะ Boomstick งั้นผมก็ให้มันอยู่ที่ ดี ยู และชิ้นต่อมาครับก็คือ Evil Secret นั่นเอง ก็เป็นคล้ายๆ Broken ของสายกายภาพ ซึ่งมันทำหน้าที่คล้ายๆกันเลยก็คือเจาะเกราะ ซึ่งก็เป็นไอเทมที่ผมมองว่าถ้าฝั่งนู้นอ่ะไม่ได้ออกกันเวทเลย หรือว่าฝั่งนู้นเป็นตัวบาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ชิ้นเนี้ยคุ้มมากครับ แต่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 ยังไงในเกมเกมหนึ่งเนี่ยมันก็ควรมีแท้งหรือมีตัวออกกันเวทแน่นอน เพราะฉะนั้นชิ้นนี้เจาะเกาะเวทไม่ค่อยคุ้มครับ เจาะเกาะได้แค่ตัวบางๆนะ ตัวที่ไม่ได้ออกกันเวทอะไรเงี้ย ผมมองว่ายังไงเจาะเกาะของสตาฟก็ดีกว่าครับ เพราะฉะนั้นเอาไปอยู่ที่ก็ดี และชิ้นต่อมาครับก็คือ Frost Guard Frost Guard ชิ้นนี้คือของดีประจำ mage เลยผมว่า คือมันเป็นไอเทมที่เอาไว้แก้ตัวล้วงได้ดีมากครับ ถามว่าทำไมมันถึงแก้ตัวล้วงได้ดี เพราะว่า stat ของไอเทมนี้นะครับก็คือเพิ่มเลือด แล้วก็ skill ติดตัวเนี่ยก็ยังเพิ่มเกราะอีก คือผมบอกเลยว่ามันถึกมากๆ ถ้าเอาไปออกกับพวกอีกนิดลอริออน ตัวที่แบบคุกวงในนะครับ โอ้โหชิ้นนี้แบบยืนชิวๆยืนสบาย ตัวล้วงที่เป็นนาคอสอะไรเงี้ยคือเข้ามาล้วงอะล้วงไม่ตายนะชุดเดียว อืม ผมมองว่าเป็นไอเทมที่ดีมาก แต่มันก็ยังเป็นไอเทมที่เอาไว้แก้ทางครับทุกคน มันไม่ใช่ไอเทมที่ ดีจะจัดเออมันเป็นไอเทมที่เอาไว้แก้ทางพวกตัวล้วงได้ดีมันไม่ได้ออกมาเพื่อทำให้แรงขึ้นออกมาเพื่อทำให้ถึกอย่างเดียวเลยเอออยู่ในระดับแก้ทางแล้วกันและชิ้นต่อมาครับก็คือมงกุฎเวทชิ้นนี้โอ้โห mage ทุกตัวออกได้หมดครับไม่ว่าจะเล่น mage หรือ assassin mage คือชิ้นนี้ออกได้หมดครับเป็นไอเทมที่ทำให้ damage ของเราแรงขึ้นแต่ชิ้นนี้นะครับมันก็ไม่ได้เจาะเกราะพวกไอเทมกันเวทได้ดีนะคือมันเอาไว้แรงขึ้นก็จริงแต่ว่าถ้าเจอทอยเจอไกอาอย่างเงี้ยก็เจาะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ เอ้าฝนตกเฉย อะไรครับเนี่ยอยู่ตั้งนานไม่ตกพอจะอัดคลิปแล้วตก ท้อแท้กับชีวิตโอเคครับก็ไม่แน่ใจว่าเสียงฝนจะเข้าหรือเปล่าก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับมาใกล้จะจบแล้วอีกแค่สองชิ้นเอง <laughs> ก็ชิ้นนี้นะครับผมมองว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงในช่วงต้นเกมนะไอเทมชิ้นนี้ราคามันอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เลยนะเออ ดี ยู อ่าผมให้ ดี ยู เลยแล้วกันและชิ้นสุดท้ายครับก็คือ forty Revenge หรือว่าคาถา slow นั่นเองครับชิ้นนี้เนี่ยก็ออกได้แค่บางตัวนะครับตัวละครที่เน้น slow อย่างเช่นอีกนิดมาแกงก้าอะไรอย่างนี้นะครับเป็นไอเทมที่ไม่ได้ออกมาเพื่อแรงแต่เป็นไอเทมที่ออกไว้เพื่อ slow เท่านั้นผมก็เลยให้ไว้ที่ก็ดีแล้วกันโอเคครับอันนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับใครที่มีเสริมเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันครับบ๊ายบายฝนมาแล้วไปละเด้อและสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ